วันนี้ในรอบชิงชนะเลิศนะครับ
กีฬาสีบ้านพระเนตรครับ
เมื่อพิธีเปิด
กีฬาสีของเด็กๆบ้านพระเนตร
สารพีเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเข้าสู่เรื่องราวของการแสดงของ นักเรียนนะครับ เริ่มต้นจากระดับชั้นอนุ เป็นเรื่องราวของวัฒนธรรมที่ กระแสวัฒนธรรมที่กลืนกันได้หลั่งไหลเข้าหากันได้ปรับประยุกต์เข้าหากันได้นะครับ เพราะเราบ้านพี่เมืองน้องสปปลาวกับไทยแลนด์ใช่อื่นไกลนะครับ มีก็เพียงแค่แม่น้ำโขงสายเลือดใหญ่ที่ เป็นพรมแดนขวางกั้น แต่สายสัมพันธ์นั้นดีงามและเรามีวัฒนธรรมอะไรที่
ช่องของคนอื่นนะลูก เอาสีแดงกับสีเหลืองตรงนี้ขยับออกขยับออก ขยับถอย ถอยลูกห้ามวิ่งตัดนะ อย่าวิ่งตัดนะลูกนะ ระวัง ระวัง
น้ำเงินกำลังนำอยู่ตามจะด้วยสีเหลืองและสีแดง low speed ห้าสิบเมตรแต่เส้นชัยไปแล้ว ลมหายใจเข้าปอด
ระวัง ยกก้นขึ้นครับ ยกก้นขึ้น
สีแดงครับออกนำมาแล้วตอนนี้ตั้งเส้นชัยมาตามด้วยสีเขียว เออโทษทีสีน้ำเงินนะ
อ่า เปลี่ยนผล
เอาว่างๆปัดออกเลยเนาะ ยิงแบบนี้ก็เอาประตูไป
หลานป้าน้องเนี่ย เล่นดีจิน ขาพร้อม
สีแดงมาโชว์ไม่ได้มาชิง
โอ้
มาแข่ง หญิงอันวาอันดาปหนึ่งถึงปสามคู่ชิงเนี่ย อยู่ไหน เอาแล้วเริ่ม สีเขียว ใครไม่เห็นเคยเห็นปลาลูกคอกดูนะครับ บอลอยู่ที่ไหน เดี๋ยวครูสีแดงก็ถ่ายรูปผู้เปิดปอแล้วเอาปีนี้
ยับบัตัน
ครูสีแดงก็ไม่เป็นถ่ายรูปที่เป็น อ่านักกีฬาทั้งหมดแถวเดี๋ยวก่อนนักกีฬาเดี๋ยวก่อน
นอกมันยังไปเอาอยู่นะ
มาแล้วมี มี สีเขียวมีก็มีสุข โอโซนกับมีสุขนะครับชิงชนะเลิศ สีเขียวสีน้ำเงินก็เป็นกัปตันกับภูผา เอาผู้บริหารก็เริ่มแล้วครับสีน้ำเงิน องุ่น องุ่นโดน องุ่นโดนการ์ตูนสกัดออก สีเหลืองไม่ทุ่ม สีเหลืองหาคนมาทุ่มสีเหลืองมาทุ่ม ระวังลูกระวัง เข้ามือเข้ามือกัปตันกัปตัน
น้ำเงินได้น้ำเงินได้
ผู้เล่นหายเจ็บแล้วเอาลงมาได้ครับ
จอดเลยจอดเลย
เล่นระวังด้วยนะลูก ระมัดระวังในเรื่องความการบาดเจ็บด้วย ตัวนี้ยังไม่ออกเปิดมาเอาไป แกมมี่ การ์ตูนการ์ตูน ระวัง มาแล้วมีสุดเงยหน้าดูหน่อยอ่าโดนสกายกองหลังตัวฉกาจของสีน้ำเงิน
เปิดเขียดกับขนาดนักตัวบ่เขียด
สีเขียวหมดตัวไม่มีตัวเปลี่ยนแล้วนะครับห้ามเจ็บนะครับสีเขียวนะ นี่ก่อน นี่ก่อนห้ามออกนะห้ามออก ออกไม่ได้เพราะว่าไม่มีตัวครบแล้ว หมดเวลาไปยืนท้าย บอลไปหายิงเลยเด้อ ไปเลยไปเลยไปยืนท้ายอยู่ปุ๊บ ไปแล้วบอลไปหาแล้ว มามา
เข้าไปเลยเข้าไปเลย บอลไหลลงเนี่ย
นี่ก่อน ถ้าพี่ถ้าพี่หรือ ถ้าพี่เขาได้บอลเธอก็จะไปแย่งเขาดิสีเดียวกันน่ะ
ภูผา ภูผา เออน้อง
เอง กัปตันชิโบชิเบ เปิดยาวมาติดที่โอโซน
กัปตันทุ่มกัปตันทุ่มแพ้ถุงแพ้สียังออกดิ
รู้สึกว่าสีเขียวจะได้เปรียบหุ่นนะครับ
เออนั่นแหละคือมันทุ่งมันทุ่งแห้งหน่อย
แค่มีสุกและโอโซนก็ สบายใจแล้วนะครับสำหรับสีเขียว
ไปเลยลูกวิ่งไปเลย เตอเตอเตอตีนสูงตะว่ะ
มาแล้วสีน้ำเงิน ภูผาก็ยังพยายามอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ผ่าน
เจ้าถุงตีนแดงนะ ถุงตีนแดง
ฟุตบอลหญิง มา
ถุงตีนแดงจือผู้ผายกะ
อางุน โดนจับโดนสกัด
นั่น ตอนบ้านไหนตรงนั่นนะ
ลากไปแล้ว
จากโรงเรียนชุมชนบ้านต้าตลาดสีเสื้อ น้ำเงิน ก็ถือว่าเป็นสีเสื้อของโรงเรียนของทั้งสอง สีสีเหลืองนี่ยังไงเข้าใจ
เหมือนสีเหลืองยังใส่มาเต็มเลยอะ เหมือนยัง เตะหายกันใจละโอ้โหสีแดงกับเตะเข้าจะประตูได้กะ
เลี่ยงขึ้นบนได้ละ
ไปแล้วคนแรกคนที่สองใส่ให้เรียบร้อยใส่ให้เรียบร้อยเอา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 เร็วเร็ว สีแดงนำมาเร็ว ห้ามถอดตัวข้างในของตัวเองใส่มานะ ห้ามถอด เอาตัวเอาตัวข้างนอกนะเอาตัวข้างในไปแล้วสีแดงสีแดงเข้าไปแล้วเร็วเร็วเร็วที่สองสี สีเขียว นั่นแหละ
โอ้ซ้อนลงมาให้กัน เปลี่ยนน้ำเงินได้ก่อน
สีเขียวทุ่ม
เอานี่ไปเป็นโกซะตั้ง
โอ้ ไม่เข้าครับลูกนี้เข้าข้าง ลูกนี้เข้าข้างเตะแบ็คครับเตะแบ็ค เตะแบ็คขึ้นมา สีเขียวเตะแบ็คขึ้นมา นี่ก่อนยืนมาไหนก็ได้ลูกยืนที่มันครบกันไหนกัน เออมันต้องวิ่งนะเดี๋ยวมันจะหอบ
อุตุ๊ดอุตุ๊ด
มันต้องวิ่งนะ เห็นเข้าอีวิ่ง
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
<laughs> นี่บ่สนใจอย่างเลย
สีขาวมาแล้ว อ้าวทุ่มทุ่ม สีเขียวทุ่ม
ยืนพอไปได้นะ มีซุกสกัดไว้มีซุกลาดไว้มีซุกลาดไว้ มีซุกลาดไว้
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
แสดงว่า
อ่าดูดูน้องหน่อยดูน้องหน่อยดูดูดูนักเรียนหน่อย
กระต้องกระต้อง
เป็นไรลูก อ้าวเห็นบอลแล้ว เห็นบอล หรือเปล่า จังหวะแรกก็เห็นบอลเลยครับสีเหลืองได้เตะ ลูกโทษแล้วครับสีเหลือง นอกเขตแล้วนอกเขต สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร สีเหลือง ลูกนี้ออกข้างครับ สีแดงทุ่ม เอาคืนให้ได้ครับสีเหลือง แดงกับเหลือง สีเหลืองทุ่มยาวไปติดสีแดงสีเหลืองยิงลูกนี้ยังไม่เข้าติดกองหลังของสีแดงสีแดงเคลียร์บอลออกมา